ถ้าพูดถึงทะเลหมอกที่แรกๆก็คงจะมีภูทับเบิกอยู่ในนั้นแน่นอน และที่นี่ก็เดินทางไม่ยากสำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัวแบบเรา แค่นั่งรถ 5 ชั่วโมงจากกรุงเทพ แถมมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าอยู่ติดกับบขส.เลย มาเก็บกระเป๋าแล้วออกไปสัมผัสอากาศเย็นๆไปด้วยกันครับ กับทริปภูทับเบิกแห่งจังหวัดเพชรบูรณ์
3 วัน 2 คืนนี้หนูจะกินนอนเที่ยว ขอมือหน่อยไปละขอมือหน่อย ถ้าใครจู่โจมจะไม่ให้กินนะ
เร็วๆแล้ว
โยนโยน
วัน ข้างหลังเป็นไงจ๊ะ
ขาวโพลน
ขาวโพลน
ถอดปลั๊กเรียบร้อยหมด
จ้ะ พร้อมเดินทางยัง
เนาะ
ช่วงค่ำของวันพุธเราเริ่มเดินทางกันตอนหลังเลิกงาน เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยชินกันเท่าไหร่
ของเยอะหน่อยนะวันนี้
อืม คืนที่สองเราจะไปกางเต็นท์กัน
จ้ะ เพียบเลย
เอาเต็นท์ไปด้วย
จ้ะสู้นะ
เป็นไอเดียใครก็ไม่รู้
ต่อจ้ะ
ในทริปเนี้ยจุดเริ่มต้นของเราก็คือสถานีขนส่งหมอชิต ที่คงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ตรงกับใครหลายๆคนเหมือนกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีหมอชิดนะคะ แต่เราจะเดินทางไปภูทับเบิกกัน รอบนี้เรานั่งรถทัวร์กัน
จ้ะ
ของเพชรประเสริฐ หนูจองรถทัวร์มารอบ 3 ทุ่ม
อืม
คนละ 361 บาทค่ารถ ไปถึงลมสัก
จ้ะ
และเดี๋ยวไปถึงลมสักอ่ะ
ครับ
เราทริปนี้เราก็จะแว้นๆกันอีกรอบ
ต่อจ้ะ
ติดใจจากเขาใหญ่ไง
จ้ะ
ไป
ของเยอะนะกระเป๋าหลายใบนะเนี่ย
ของเยอะใครก็ไม่รู้เป็นต้นคิดกางเต็นท์
เหรอจ๊ะ กระเป๋าเพียบกี่ใบเนี่ยสี่ใบ
ไปเราไป ขึ้นรถกันเถอะ
รวมเต็นท์ ครับ
40 นาทีรถออกละ
ป่ะ
เอาจริงๆแล้วเราสองคนก็ไม่ได้มาที่หมอชิต2สักพักใหญ่ๆแล้วนะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้เขามีการสแกนกระเป๋าก่อนที่จะเข้าชานชาลาด้วย
บขส.หล่มสัก
บขสหล่มสักอะครับ ครับ
สำหรับรอบรถที่ผมดูมาของเพชรประเสริฐนี่3 ทุ่มก็คือดึกสุดแล้วนะ ซึ่งเราก็น่าจะไปถึงที่บขส.
ไม่ได้มาไว้ฝั่ง
หล่มสัก เกือบๆตี 3และในตอนนี้เนี่ยเราสองคนก็ขอนอนพักเอาแรงกันก่อน เดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกทีที่นู่นเลยแล้วกันเนาะ
ถึงแล้วนะ
จากหมอชิดมาลงบขส.หล่มสัก 5 ชั่วโมงครึ่ง เกือบ 6 ชั่วโมงอะถึงตี
อ่า
3 เหลือเวลาอีกเพียบ
อือฮึ
แต่พอดีเลยร้านเช่ารถเขาเปิดแล้วเขาเปิดตี
อืม
3เป๊ะเลยอ่ะ
อ๋อเป็นอีสาน
ใช่ เดี๋ยวเราไปเอารถ
อืม
แล้วแผนต่อไปเราค่อยคิดว่าจะไปไหนกันต่อ
อืม อืมจ้ะจ้ะ ตามนั้น
ไปชื่อร้านอะไรอะพี่ ร้านเช่ารถเดี๋ยวเราขึ้นเพจ
ไม่รู้เหมือนกัน
กับเบอร์โทรให้ข้างล่างเนาะ
อืมจ้ะ
เผื่อว่ามีใครสนใจมาติดต่อ
อยู่ติดกันเลย
มีรถหลายคันให้เลือกด้วย
อืม นี่ไง โอ้คันนี้ของเรา เนี่ยที่กว้างๆสไลด์ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ครับ นี่คงเป็นร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ที่ถูกใจผมมากๆร้านหนึ่งเลยนะ ทั้งอยู่ใกล้กับบขสแบบเดินมาแค่ 30 เมตร แถมทางร้านก็เข้าใจว่าเราจะมาถึงกันตั้งแต่เช้ามืด ก็เปิดร้านตั้งแต่ตี 3และรถก็ยังมีตะแกรงท้ายสำหรับวางของให้เราเสร็จสรรพเลย อีกทั้งคุณป้าก็ยังแนะนำการใช้รถและก็สถานที่ต่างๆให้เราอีกด้วย
เป็นไงมอไซค์ถูกใจไหม
คะ นี่มอเตอร์ไซค์เรา
มีที่ให้วางของไหม
พร้อมที่จะพร้อมลุยกับเรา2 วันนี้ มีที่ให้วางของด้วย
เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อืม
คลิก
คลิก160
160
อืม
ของเราเช่าวันละ600 บาท
จ้ะ
คลิก160
อือฮึ
ก็มาส่วนเรื่องมัดจำอ่ะเราก็มาคุยกับหน้าร้านได้เลยว่าเราจะมัดจำใช้เงินมัดจำหรือว่าจะเป็นบัตรประชาชน
อือฮึ อืมจ้ะ
ก็เดี๋ยวเราจัดของกันพอดีแหละเช้า
จ้ะ
อ่ะพี่รีบๆจัดเลย
จัดไป
เราจัดของใส่ท้ายรถกันพร้อมกับท้องที่เริ่มจะหิว ซึ่งในหัวของผมก็ได้แต่คิดว่าอยากจะให้สว่างเร็วๆ
หนูไปกินข้าวต้มปลาหน่อยเมื่อกี้คุณป้าเขาแนะนำว่าข้าวต้มปลาเด็ด
ได้ อืมจัดไป
เราต้องไปลอง
ครับ
ป่ะคุณป้าหนูไปแล้วนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พร้อม อะไรนะ คิดว่าต้องเนี่ยแหละกลับรถก่อน ป้าบอกว่าเลี้ยวขวาก็น่าจะแยกแล้วแหละแต่เราเลยมาไงเพราะนั้นเรา
บอกตรงๆว่าผมไม่ชินเหมือนกันกับการที่เราได้เริ่มเที่ยวตั้งแต่เช้ามืดในเวลาตี 4กว่าๆแบบเนี้ย มันเงียบมากแล้วก็ยังมืดอยู่เลย แต่เราก็มีเป้าหมายในหัวกันคร่าวๆว่าจะไปกินร้านข้าวต้มที่คุณป้าแนะนำมา
ดูทางแล้วว่า
เราขับมาสักพักก็เจอกับตลาดเช้าของที่นี่ และเราก็วนหาร้านข้าวต้มกันอยู่2-3รอบ จนสุดท้ายพี่ๆแถวนั้นก็บอกเราว่าเขาเปิดขายตอน6 โมงนะ
6 โมงอ๋อขอบคุณค่ะ
อ๋อเขาเปิด6 โมงใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนแผนมาที่เมนูประจำของผม แปลกดีเหมือนกันที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ
ข้าวเหนียวอร่อยนิ่มมาก
อืม
พอได้อาหารรองท้องก็ดูเหมือนร่างกายเราจะตื่นขึ้นมาบ้าง
เติมพลัง
ไปเขาค้อ
ไปเขาค้อเหรอครับ
ครับผมใช่
โอ้ผมนี่เลยครับ
ครับผม
แล้วก็ตรงไปสุดเลยไปถึงสี่แยกใหญ่นู่นเลยที่ว่า
แต่เช้านี้ของเราก็คือขับรถเล่นไปเรื่อยๆ ทางเขาค้อ และจอยก็อดไม่ได้ที่จะลุ้นโชคสักหน่อย
ไปแล้วครับพี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เราก็มุ่งหน้าไปทางเขาค้อ
ครับไป
ผมชอบนะ ความรู้สึกแบบที่เราได้ขับรถเล่นกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งรีบอะไร ได้จอดพัก แวะปั๊มกันระหว่างทาง เสร็จธุระก็ค่อยไปกันต่อ
ได้ลูกอมกับกย15
ฮะ โตโกมคย15
ใช่ปะพร้อม
ได้ไหมจ๊ะ
เลยโอ้โห หมวกชมพูหวานแหววแต๋วจ๋า
จ้ะ
อันนี้เลือกสีเองปะคะ
ฮะ
เลือกสีหมวกเองไหม
เลือกเลือกเองเลย เห็นชมพูปั๊บพี่ก็หยิบเลย
หยิบเลย แล้วก็หยิบสีดำให้หนูตัวเองก็สีชมพูไป
ใช่
เสยชมพู
ชอบ ใช่
3 วัน 2 คืนนี้หนูจะกินนอนเที่ยว
รอนะ
พอฟ้าสว่างเราก็จะเห็นวิวเขาที่ต้อนรับเราอยู่ไกลๆและลมที่พัดเข้ามาเนี่ยมันเย็นสดชื่นมาก จนผมก็เริ่มมีความคิดแวบเข้ามาในหัวว่าถ้าเกิดเราลองขับรถเที่ยวมาเลยตั้งแต่กรุงเทพ มันจะเป็นยังไงกันนะแค่คิดเนี่ยผมก็ตื่นเต้นแล้วสิ
เย็นไหมจ๊ะ
เย็นจ้าสดชื่น
มาแล้วนะจ๊ะเขาค้อ
จ้า
สวัสดีค่ะ เอาคาปูเย็น1แก้วค่ะ
เราแวะมาเติมคาเฟอีนกันที่ร้านม่อนซ่อนแก้ว เป็นร้านเล็กๆที่อยู่ใกล้กับตลาดซื้อขายของฝาก ถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยก็จะเหมือนร้านขายต้นไม้เลยนะ แล้วก็จะมีเจ้าแมวมาต้อนรับเราด้วย ขนของน้องเนี่ยนุ่มมากเลย
ขอมือหน่อย
เขาไม่รู้ขอมืออะไร
ให้ไหม ให้ไหมโอ้ยพี่ดูวิวข้างหน้าเราดิ
หึ
โอ้ยวิวข้างหน้าเรา
งามเงาะ
แล้วก็ดูดกาแฟ อือหือ มันจะมีความสุขอะไรอย่างนี้พี่หมูพี่ตามหนูตามหนูตามหนู
หึ
ตามหนูนี่โอ้โห
ตรงด้านหลังของร้านเราก็จะมองเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่ไกลๆ ผมได้ยินชื่อของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วมานานแล้ว ซึ่งก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความงามและมีเอกลักษณ์ และหลังจากเติมคาเฟอีนกันนี่แหละ เราก็จะลองไปเยี่ยมชมกันดู
พร้อม
อ๋อครับ
สำหรับเส้นทางที่จะไปวัดผาซ่อนแก้ว บางช่วงก็จะมีการปรับปรุงถนนอยู่นะ แต่ก็ขับขี่ได้สะดวก คงเพราะว่าเรามาในวันปกติ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพฤหัส ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นวันหยุดรถจะเยอะมากหรือเปล่า
นี่หนูจะผ่านไหม
ฮะ
พี่อะไม่เป็นไรหรอกหนูอะ จิกขาตลอดเลยหนูจะผ่านไหม
ตอนไหนตอนเนี้ยเหรอ
ตอนเนี้ยแค่ลงแค่นี้หนูเริ่มจิกแล้วอะ
เอาเหรอ
แต่ตอนที่ใกล้จะถึงวัดก็จะมีความชันอยู่เหมือนกัน ทำเอาจอยเนี่ยจิกหลังผมอยู่ตลอด นี่ขนาดเรายังไม่ได้ไปภูทับเบิกนะ
ถึงแล้วครับเขาค้อ จับมาใส่แถวนี้ไหม
เขาบอกว่าจอด
เนี่ย
ตอนเนี้ย
เขาค้อวัดผาซ่อนแก้ว เมียว เมียว ร้อนเหรอลูก
เรามาถึงวัดผาซ่อนแก้วกันตอน 9 โมง และเหมือนว่าทางวัดก็กำลังจะมีการสร้างเจดีย์ใหม่ด้วย
สถานที่ก่อสร้างเจดีย์ชเวดากอง
อ่า
กำลังสร้างเลย
ระหว่างเดินเข้าไปที่วัด เราจะมองเห็นพระพุทธรูปสีขาว 5 องค์ ซึ่งก็สวยงามและสะดุดตาเรามากๆ
ว่าหลวงพระสวยมากเลยอะ
ครับผม
อลังการมาก
อลังการ ส่วนฝั่งนี้ก็กำลังบูรณะอยู่
เอาจริงๆ เราสองคนเคยมาที่นี่เมื่อ 5 ปีก่อน ผมก็ยังประทับใจเหมือนในครั้งก่อน และถ้ามีโอกาสได้มาที่เขาค้ออีก ผมก็คงจะแวะมาที่นี่อีกอย่างแน่นอน
ถ้าเข้าไปชมก็ต้องมาถอดรองเท้าไว้นะคะ ถ้าจะให้ดีเตรียมถุงเท้ากันมาด้วยนะคะ
จ้ะ อือฮึ
เราสองคนก็ลืมอีกแล้ว
ลืม คราวที่แล้วเรามากี่ปีแล้วจำได้ไหม
เนี่ย แต่มีรองถุงเท้าขายเอาไหม
อืม
คนละคู่ไหม
อืมถุงเท้าหน่อยนะ
ถุงเท้า จ้ะ นี่เลือกไปให้ไม่ถูกใจ
เอาเหมือนที่เลยหยิบก็ได้นะไม่หยิบ
ขอบคุณค่ะ
ใส่ถุงเท้าเรียบร้อย
จ้ะมีชุดไทยให้เช่าด้วยนะคะพี่
ไหน
ฝั่งนู้นนะใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ถุงเท้าแฉะเชียร์เรา
อืม
เจอไปแฉะเข้าไป
โอ้โหองค์พระองค์ใหญ่อลังการมาก
นอกจากความสวยงามของวัดแล้ว วิวของที่นี่ก็สวยไม่แพ้กัน เพราะโดยรอบของวัดก็จะเป็นภูเขาที่เต็มไปด้วยสีเขียว สีก็จะตัดสลับกับท้องฟ้าพร้อมกับปุยเมฆขาวๆ
เมฆสีขาวเมฆเป็นก้อนวันนี้เขาบอกว่าฟ้าสว่างมากฝนตกมาหลายวันแล้ววันนี้ฟ้าสว่าง
อืม อืม
เห็นก็มีความสุขแล้วใน
เรายังคิดเลยว่าวันนี้เราจะมาเจอฝน
ถ้ามา
อืม
เนี่ย
ปฏิบัติธรรมก็
สวยอะเป็นภูเขาแล้วก็มีเมฆแซม
และพระพุทธรูปสีขาวที่เรียงซ้อนกัน5องค์นั้น ก็จะมาจากในพระไตรปิฎกที่กล่าวถึงการมาเกิดของพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์
ยะถาพุทโธนะ
ไปเราเข้าไปไหว้พระกันนะพี่
ครับ
พุทธบูเชมิ นะโมพุทธายะ
เราเดินเข้ามากราบพระและขอพรกัน ขอให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นและปลอดภัย ซึ่งบอกตรงๆผมตื่นเต้นมาก สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ขับมอเตอร์ไซค์แบบผม พอหลังจากเนี้ยเราจะไปขึ้นภูทับเบิกกัน
สองต่อได้โชคสองชั้นเลยทำบุญทอดกฐิน
อันนี้เรากำลังเดินขึ้นมาชั้นข้างบน
วัตถุประสงค์ นำเงินไป
แดด
สร้าง
เป็น
แรงอยู่นะ
อาคารวิหาร
ไงพี่สู้ไหวไหมแดด
ทอ
ต้องขอใส่หมวกหน่อยแล้วกัน
ชนะมาร108 เมตร
ที่แสบตา
ร้อนใช่ไหม มองเห็นเป็นลูกแก้วจับได้ไหมไม่กล้าจับ
กวดน้อมนำทำดียังมีรอ
จะจับเลย <laughs> แต่มันสะท้อนแบบกับหัว
องค์หลวง
แก้ว
เลยนะ
พ่อ
สะท้อนดูดิ
จะ
อืม
อุ้ยร้อนอ่ะตรงเนี้ย
บันดาลประทานพร
ใช่คือก็จะไม่จับดิ
ไม่ได้จับเลยอยู่แค่ตรงนี้เอง
เปิดทิศเปิดทาง
ใช่ใช่
เนี่ย
เปิดความ
เหมือน
เหมือนจะ
สำเร็จ
ลูกแก้วอ่ะเหมือนกระทบ
ร้อนนะ
ในด้าน
แสงอ่ะ
อืม
หน้าที่การงานการเงิน
ปะ
เดี๋ยวไป
ความรักครอบครัว
เดินทางต่อดีกว่านะ
จ้ะไปภูทับเบิกกันเลยเรา ไปได้ครับ ไปได้ครับ
เราออกจากวัดกันตอนใกล้เที่ยง เป็นช่วงที่แดดก็เริ่มแรงพอดี ผมแปลกใจตัวเองว่าทำไมตอนนั้นไม่เอาโม่งกันแดดมาใส่ ทั้งๆที่ก็เตรียมไป อาจเพราะความสนุกในตอนนั้นมั้ง ผมก็เลยลืมนึกถึงแดดไป รู้ตัวอีกทีก็แสบหน้าอยู่เหมือนกัน ผมว่าเสน่ห์อย่างของการท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ น่าจะเป็นการที่เราได้มองและก็ซึมซับบรรยากาศรอบตัวอยู่ตลอด ซึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นนั่งอยู่บนรถ สิ่งที่ผมทำน่าจะเป็นการหาจังหวะหลับเอาซะมากกว่า
ถึงภูทับเบิกแล้ว
เราขับกันมาสักพักก็เริ่มเข้าสู่ภูทับเบิก ถนนค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่าเส้นทางโค้งจะค่อนข้างเยอะ และในวันที่เรามาเนี่ยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการปรับปรุงถนนอยู่ ตรงเนี้ยก็ต้องระวังนิดนึง เพราะจะมีหินก้อนเล็กๆอยู่ตามถนน มันค่อนข้างจะลื่นเลยทีเดียว ก่อนจะมาภูทับเบิกผมได้ดูและหาข้อมูลมาก็บอกตรงๆพอเจอทางที่เริ่มชันขึ้น ผมก็แอบกลัวในใจอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ก็ต้องเก็บอาการไว้ไม่อยากให้จอยเนี่ยกลัวไปด้วย ซึ่งพอผ่านไปเรื่อยๆสัก 3-4 โค้ง ผมก็ค่อยๆชินขึ้นและคิดในใจว่าถ้าเราตั้งใจค่อยๆขับไปไม่ประมาท เราก็คงจะไปถึงกันได้ ขาขึ้นสำหรับผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะ ขาลงน่าจะยากกว่าเพราะเป็นรถออโต้ด้วย และเราก็มาแวะกันที่ฟาร์มแกะภูทับเบิก
นี่มาเนี่ยฟาร์มแกะ เลี้ยวเปล่า เปิดยังอ่ะทำไมเขากั้น ถึงแล้วฟาร์มแกะ ฮะ
แกะคือจ้ำม่ำมากอะ
ไหน
สำหรับค่าบริการของที่นี่ก็จะเสียค่าเข้าคนละ100 บาท ส่วนอาหารแกะจะเป็นแครอทถาดละ40 บาทนะ
เนี่ยเราต้องเดินไปแล้วก็โยนไปนะ ถ้าป้อนไม่เป็นก็ไม่ต้องป้อน
ค่ะ
เพราะว่าเขาค่อนข้างกระโดดใส่นะครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งกระโดดใส่พี่นะ พี่ก็บอกว่าอย่าให้กับไอ้นี่ให้โยน
ฮะ ให้โยนใช่ไหม
เพราะว่าน้องเขาจู่โจมมากเลยไปนู่น
นั่นไง โดนแล้ว
ถ้าใครจู่โจมจะไม่ให้กินนะ
เหรอ เธอต้องโยนเร็วๆแล้ว
นี่โยน
โหอ้วน
ไอตัวนี้ โหดอ่ะให้ตองมั่ง นี่ไปนู่นไปนู่น
เธอโดนจู่โจมแล้ว
โดยรวมแล้วพื้นที่ข้างในนี้ก็อาจจะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็ได้วิวด้านหลังที่เป็นภูเขารอบๆตัวเรา และน้องๆแกะเนี่ยก็สมบูรณ์กันทุกตัวเลยนะ
อ่ะ ถูใจยังวันโดนไป5ถ้วย
โดนไป5ถ้วย
อืม
รวดเร็วมากน้องจู่โจมแต่น่ารัก
อืม
อดใจไม่ไหว
จ้ะ
ปะ อ้วนมากอะตัวเนี้ย
อ่ะ
ดูดินอนลงแล้วอ้วนมากอะ
อืม
นี่เธอกินแครอทอย่างเดียวจริงหรือเปล่าเนี่ย
เราถ่ายรูปเล่นกันเสร็จก็ได้เวลากับอาหารมื้อเที่ยง ซึ่งตอนเนี้ยหิวกันมากๆเลย เราก็เลยเดินทางมาที่ร้านน้อหมอคาเฟ่ อยู่ห่างจากฟาร์มแกะแค่ไม่กี่โค้งเองนะ
ถึงแล้วเดี๋ยวเรากิน ข้าวที่นี่เลยหรือเปล่าเขามีอะไรให้เรากินบ้าง มีข้าวพี่ นี่เราอยู่ที่ร้านนี้ น้อหมอ ดีค่ะ
ตอนแรกที่เห็นชื่อร้านผมสงสัยมากว่าน้อหมอเนี่ยหมายถึงอะไร แต่ก็ด้วยความหิวเราก็เลยเน้นไปที่ของกินกันก่อน ซึ่งเขาก็มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารครบเลยนะ
วิวเวอร์วังมาก ทำไมเวอร์วังอย่างนี้คะเนี่ย
จ้ะได้อะไรมากินจ๊ะ
หนูสั่งเป็นบะหมี่ราเมง
อือฮึ
ของพี่เป็นบะหมี่ต้มยำใช่ไหม
นี่ใช่ไหมจ๊ะบะหมี่ต้มยำ
ใช่ ของหนูน่ากินมากแล้วก็เมื่อกี้หนูแอบชิมน้ำไปแล้วอร่อย
ล่ะเด็ดไหม
แล้ว
กาวิวกาวิวตรงนี้
ใช่แล้วดูวิวดิ โอ้โหมานั่งกินข้าววิวแบบนี้
จ้ะ
สุดยอดอะพี่
สุดยอด ไป ก่อนไปเข้าที่พักนะ
ใช่ ขอบคุณค่ะพี่
พอท้องอิ่มเราก็ได้คลายข้อสงสัยกับความหมายของคำว่าหนอหมอ
ลงหมอไปว่ากินข้าวอะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เราออกเดินทางกันต่อ แต่ออกมาได้แป๊บเดียวฝนก็เริ่มลงเม็ด เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปเข้าที่พักเลย เพราะตอนนี้ใกล้จะบ่าย 2แล้ว และลมที่พัดเข้ามาเนี่ยมันเย็นสะท้านมาก คงเพราะเราเริ่มอยู่สูงขึ้น ซึ่งที่พักของเราก็มีชื่อว่าผากลางหมอกนะ
ไป
อันนี้เปียกหมดแล้วของอ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน
ครับทำไมครับ
เดินไปเลยนะหรือยัง
ตามไปเลยอยู่บ้านหลังไหนอะเดี๋ยวแต่
นี่เดินเข้ามาเลย
โอเคครับเดี๋ยวตามไปครับ
อุ้ยฝนเสร็จแล้วพี่ดูหมอกดิ
ฮะ
พี่ดูหมอกน่ารักมากเลย
จ้ะ
เรา ให้ทายว่าห้องไหนเป็นของเรา
นู่นนะตรงไปอ่ะ
โอ้โหหอมจัง
ยะ
คืนนี้เราก็มาพักกันที่ผากลางหมอกนะคะ
จ้ะ
คือเราอะจองมาเป็นห้องกระจก
อือฮึ
คืนนี้ 2,500 บาทแต่เดี๋ยวจะพามาดูสิ่งที่ได้เอาห้องนอนก่อนละกันพี่หนูตื่นเต้นมากเลยดู
จ้ะ เหรอจ๊ะ เหรอ
เมื่อกี้ยังเป็นหมอกอยู่เลยอ่ะยังเป็นแบบ
อ่า
แต่ตอนนี้มันขาวโพลนแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
โอ้แต่สวยอะดูดิฟินมาก
อืม อืม
เมื่อกี้จะเห็นถนนโค้ง
อ่า อืม
111โค้งอ่ะด้วยแล้วก็เป็นหมอก
อืม นี่ห้องกระจกรอบเลยนะ
ใช่แถมยังนี่นะพี่มีโซฟา
ครับ จ้ะ อ่า
นอนเสริมได้ด้วยนะเนี่ย
จ้ะ
ตรงนี้นั่นก็น่าจะลากออกมาได้นะถ้าดูอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโซฟาใหญ่ด้วยนะไม่ใช่เล็กๆทีวี
อืมมีโซฟาทีวีแอร์
ที่สำคัญมีแอร์
จ้ะ
เพราะว่าที่เนี่ยบางที่จะไม่มีแอร์
อ่าฮะ
เพราะว่าอากาศเขาเย็นอยู่แล้วแต่ที่เนี่ยมีแอร์ให้
จ้ะ อือฮึ
ก็เปิดเข้ามาแต่สิ่งแรกอะที่หนูว่าเปิดเข้ามาในห้องนี้คือหอม
เออเหมือนกัน
หอมมาก
เหมือนกัน
เนี่ยแล้วก็นี่ โอเค
จ้ะ
มีเขาแยกโซนห้องนอนให้โซนนั่งเล่นให้เนี่ยแล้วก็ได้ไวน์ฟรีด้วยนะ1
อืม จ้ะ
ขวด
หวายนี่โอ้เขาเขียนไว้เลยฟรี
ฟรีใช่1 ขวดมาดูห้องน้ำไหม
อ๋อ จ้ะ พาชมหน่อยสิจ้ะ
ห้องน้ำใหญ่มาก
เฮ้ยโหห้องน้ำ
แล้วก็สะอาดด้วยมีเครื่องทำน้ำอุ่น
โห ห้องน้ำทั้งใหม่ทั้งสะอาด
แต่หนูว่าเครื่องทำน้ำอุ่นก็น่าจะเป็นระบบแก๊สนะแต่ว่าหนูชอบตรงที่เขาแยกแก๊สออกไปไว้ข้างนอกอ่ะ
อืม
คือใหญ่อ่ะใหญ่และสะอาดมาก
ใหญ่สวยสะอาดดูใหม่ด้วย
ขาวดูใหม่นี่ ก็จะมี
มีตู้เย็นให้ด้วย
ตู้เย็นเนี่ยก็จะมีน้ำให้2 ขวดปกติเลย
อือฮึ
มีการน้ำร้อนให้
มีการน้ำร้อน
นี่การน้ำร้อนอยู่นี่ มีการน้ำร้อนให้แล้วก็มีพวก
กาแฟ พร้อม
กาแฟ
นี่
ไดร์เป่าผม
ปลั๊กสามตา
แถมมีปลั๊กสามตาไว้ให้ใช้ด้วยนะเลิศไหมล่ะ
อืมอืม
นี่
ครบเลยนะ
มีแอร์ไม่พอแถมพัดลมให้อีก
พัดลมด้วย
กลัวร้อน
อืม
แล้วนี่พี่มา
จ้ะ
ไฮอะไรไฮใจของหนู
ไฮไลท์ เหรอจ๊ะ
มันฉ่ำมาก
จ้ะ ฝนเพิ่งหยุดตกเลยนะช่ำ
นี่ ฝนไม่หยุด แล้วพี่คิดดูดิถ้าตอนเย็นนะเราจะกินอะไรดีหาสั่งอะไรอร่อยอร่อยมานั่งกินกันชมวิว
อ่า จ้ะ
เนี่ยทะเลหมอกโอ้โหฟิน
จ้ะ
ที่สำคัญนี่
จ้ะ
อ่างใหญ่มากลงได้ทีละ2 คนเลยนะ
อ่างใหญ่แล้วเนี่ย
เออใหญ่มากอะลงได้แบบ 2คนแบบ
ลงไปช้อนแช่แอร์แพแล้วนะ
ฟินฟินน่ะ
เฮ้ยโหมันหมอกมา
พี่ แล้วก็เป
เหมือนอยู่ในนอนอยู่บนเมฆอะ
ตะข่ายเขาอะดูดิคือเป็นเปตะข่ายแล้วก็มีข้างล่างรองรับอีกนะ
จ้ะ
โอ้โหฟินมากอะแต่มันเปียกไงตอนเนี้ยแต่ว่าหนูรู้สึกว่าโหดูดิ
อ๋อนี่ safety อืม
มานอน
ฟินมากอะ
ฉะฟินอะ
ห้องสวยมาก
ห้องสวยชอบ 2,500นี่คือคุ้มมากเกินคุ้ม
อืม ไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ ก็เดี๋ยวแต่ว่าตอนที่เราจองมาเราอ่ะมีวิดีโอคอลขอดูที่พักก่อนเพราะว่าที่พัก
อ่ะ
ภูทับเบิกอ่ะ
อ่ะ
พยายามวิดีโอคอลก่อนขอดูที่พักเพราะมีหลายคนก็โดนแล้ว
อ๋อ โดนแล้วเหรอ
และหลายเพจเขาก็เตือน
อ๋อว่าเช็คก่อน
ใช่ว่าก็เช็คก่อน
ว่าชัวร์เนาะ
เช็คก่อนโอน
อ่าฮะ
เอาให้ชัวร์
จ้ะ
ปะคืนวันนี้เราไม่ไปไหนแล้วนะ เราจะนอนกินอาบน้ำแช่น้ำ
ไม่ไปละ จ้ะ กินแช่อ่างจ้ะ
เราจะมีความสุขมากเลยวันนี้
จ้ะ ไปไหนไม่ได้หรอกฝนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนหยุด
เนี่ยดูดิหมอกำลังจะไปแล้วพี่
จ้ะ
ไปหนูไปอาบน้ำก่อนแหละ
มา จ้ะ
อาบน้ำจะแต่งตัวสวยๆรอกินข้าวเย็นดีกว่า
จ้ะ
ฝนตกลงมาอีกครั้ง หลังจากเราเข้าห้องได้ไม่นาน จะว่าไปด้วยราคาเทียบกับวิวที่ได้ บรรยากาศห้องก็ต้องบอกเลยว่ามันเกินคาดกว่าที่เราคิดเอาไว้ คงเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสและราคาเนี่ยก็อยู่ที่วันแล้วก็ช่วงเวลาของฤดูกาลด้วย อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายมากเลย
เย็นนี้เรากินอะไรกันดีพี่ เดี๋ยวสั่งมากินที่ที่พัก
หืม
อันนี้มาจากครัวภูวิวหมอก
จ้ะ ซึ่งหลังจากที่เราทำธุระส่วนตัวกันเสร็จ เราก็สลบกันทันที เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันอีกทีตอนมื้อเย็นเลยแล้วกันเนาะ
ได้แล้วกับข้าวมื้อเย็น สั่งจากร้านครัววิวหมอก
อืม จ้ะ
นี่ เมนูนี้ที่เราดูกัน
จ้ะ
มาดูว่าสั่งเป็นอะไรบ้างนะคะ
จ้ะ
หนูสั่งเป็นต้มยำมา
เราสั่งอาหารกันไปแบบหน้ามืด ทั้งที่กินกันแค่2คน
พี่
จ้ะเด็ดไหมจ๊ะ
ข้าวเยอะมาก อันนี้รวมทุกอย่าง
อืม
750 บาท
อืม
เขามาส่ง
เยอะอยู่นะ
ถือเป็นช่วงเวลาดีๆกับการมาภูทับเบิกครั้งแรก ก่อนที่เวลาจะผ่านไปอีกวัน หลังจากท้องอิ่มในมื้อค่ำเราก็หลับกันแบบปิดสวิตช์ ผมสารภาพว่าตอนแรกเรามีแผนว่าจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์แถวๆจุดวัดอุณหภูมิ แต่ก็ต้านทานความอ่อนเพลียไม่ไหว เพราะเมื่อคืนเราได้หลับกันบนรถแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ทำให้เช้าเนี้ยก็ไม่ค่อยจะมีฟุตเทจเท่าไหร่นะ
แจ๋ม
อืม
แต่ฝั่งนี้ไม่มองไม่ขึ้นอะไปขึ้นฝั่งโน้น
อืมไปขึ้นฝั่งโน้นแทนนะ
วาสนาเราอาจจะมีแค่นี้นะคะ
น่านะ
แต้มบุญที่เราสะสมมาช่างน้อยนิด
น่า จะตื่นมานะเจอแบบนี้เลยนะ แจ่มแมวเลยนะ
แจ๋ว ที่พักดีด้วย
อืม
แบบ
ถูกใจ
ใช้เวลาอยู่กับที่พักเต็มที่เลยรอบนี้เราสองคน
อืม
กินแล้วก็นอน
จ้ะ
ตามที่คาดหวังเอาไว้
แต่ก็ทำให้รู้ว่าหากเราจะสนใจไปแต่การเที่ยวการถ่ายคลิป ทั้งที่ร่างกายตัวเราก็ไม่ไหว คงจะไม่ตอบโจทย์ในการเที่ยวของเรา คงจะดีกว่าในการหาความสมดุลกับการเที่ยวและการพักผ่อน
โหน่ากินจังเลยอ่ะ
นะจ๊ะ
เป็นข้าวต้มหมูเด้งใส่เห็ดหอม
หมูเด้ง นะจ๊ะ
ใช่แล้วก็มีไข่ให้คนละหนึ่งใบ
หอมมาวัน ปกติก็ยังไม่หิวนะได้กินมาหอม
พอได้กลิ่นมาหิวเลยกินเลยไหม
อืม อาหารเช้าของเราถือว่ารสชาติดีเลยนะ แถมเราก็ยังได้เสริมกับอาหารตอนเย็นเมื่อวานด้วย และหลังจากท้องอิ่มเราก็ไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปกันในอ่างน้ำ ซึ่งผมลองเอานิ้วแตะดูแล้วเนี่ย น้ำเย็นมาก อันนี้ก็คงต้องให้จอยเล่นคนเดียวไปละกัน
โอ้โห เย็น ไม่มีตัวช่วยนะคะอันนี้
อ่ะ
ปิดอันนี้ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวเราคงจะขอลาไปกับบรรยากาศของหมอกในเช้านี้ แต่ว่าทริปภูทับเบิกของเราก็ยังไม่จบนะ เพราะว่าหลังจากเนี้ยเราจะขึ้นไปเที่ยวบ้านนาสะอุ้งกันต่อ
จิกอยู่นะ หนูบอกเลยหนูกลัว
จนถึงตอนนั้นที่กว่าคลิปใหม่จะได้ลงก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงการงานราบรื่น
เรามาทำอะไร
แล้วเราจะกลับมาจอยกันอีกครับ
บ้านนาสะอุ้ง
เนี่ยฟินไหมจ๊ะ
ฟินมากเลยครับ
ครับผม ยังกับอยู่บนเมฆเลยนะเรา
เหมือนเหรอเหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนนะเหมือนเราอยู่บนเมฆเลย
เดี๋ยวเรา
ฟุ้งไปด้วย
อาบน้ำเสร็จ เราเดินทางไปไหนกันต่อครับแผนของพี่ตกลงว่าเราจะไปไหน
จ้ะ ว่าจะไปบ้านนาสะอุ้งนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ตกลงจะไปกางเต็นท์ที่บ้านนาสะอุ้งใช่ไหม
ใช่ว่าจะนะ
ถ้าไหว
ถ้าไหวเดี๋ยวขอลองไปดูทางก่อนละกันเราก็ไม่ได้ชำนาญมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่
ไปดู ไม่ลองไม่รู้ ใช่เราต้องลองถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันหน้างาน
อืม อืมเดี๋ยวขอลองดูก่อน จ้ะ
คลิป ภูทับเบิก2 วัน 1 คืนแล้วก็ปิดแค่นี้แหละ
จ้ะ
หนูขอแช่อ่างฟินๆต่อก่อนไม่อยากทำอะไรแล้ว
ละ จ้าเดี๋ยวไว้มาอีกนะติดใจ
มาอีกสวยหมอกลงตลอด
อืม
แล้วเดี๋ยวกลับมาจอยกันใหม่บ๊ายบาย
จ้า